ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมบ่าวหมอช่องขึ้นที่นิสัน Channel ครับ
โอ้โห
อลังการงานสร้างครับว่าว3 เมตรเดี๋ยวไปลองกันเลยครับ
เอาจับไม่อยู่ เอาจับไม่อยู่จับไม่อยู่
นี่ครับวาวแอร์ครับ นี่ครับเชือกครับว้ายไปแล้วครับ ผู้ช่วยมีเซียนเตือยเซียนตัง แล้วก็บ่าวสองอีสาน รองครับ นี่ครับบ่าวหมอจะไปวิ่งว่าวยักษ์ครับ นี่ครับ
มัดซุงมัดซุง
มัดซุงครับมัดซุง เรา
เข้าตั้งกันไปครับผมขึ้นยาก เทคสองนะครับเขากำลังจะไปปล่อยไม้นะครับผมเมื่อกี้นี้ขึ้นแล้ว เขาตั้งเกินไป ขึ้นแล้วนะครับบัดนี้ขึ้นแล้ว
โอ้ยมันจะเกาะขานะลูก
แล้วก็บินไป บนสวรรค์ มันแค่เย็นเทพตกลงมา
ว่ามันดึงแห้งครับจังหวะนี้ดึงแห้งครับลมมาแห้ง
แต่ดึงไว้อยู่ทางนี้ก็ยังหนักอยู่ด้วยนี่
ไป
จังหวะนี้ดึงสองคนนะครับ ดึงซอยกันสองคนเอินหาไม้ให้ ทีมงานเอาไม้มาให้นะครับ มาพันเชือกไว้
ปิ๊ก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 
พันเลย โอเคมาเอาไม้มาให้แก
ว่าวมีอาการหนักหัวนะครับเอียงไปด้านซ้ายของคนแลนนะครับ
โยกแล้ว
ว่าอะไร สีอะไร สองเซตผ่านครับ เซตแรก ดึงเชือกใกล้กัน
ต้องเอาลงแล้วเฮ็ดหัวไหม
ให้มันนิ่งยังจะอยู่ได้เนาะ
ครับ แต่ว่าเฮ็ดแอกก็เฮ็ดเขาให้ผมกันเด้อ
ตัวใหญ่
<laughs> เฮ็ดแอกตัวนั้นให้ผมกัน
หาไม้มาเสริมหัวเฮา
เอาก่อนกินมัดเสร็จ
เออแอกมัน แอกไอ้ แอกคนนาน ลมกับนรกเลยเด้มาแต่ละโบก
แหกขาดแล้วนี่เบิ่งทรงแม่นเนาะ เขาขาดแล้ว
ยังดังอยู่แต่ว่าแอกกว่า
เอาลวงใส่ต่อ
นะเอาลงให้นะ มาถือนี่ก็ได้ครับ
ผมมีฝีมือเลย
เอาลง พันหลายๆก็ได้
อย่าลอยไปเถอะ
ไอ้ลอยน่ะไม่ลอยหรอก เรียนผู้เดียวให้พาวะเฝ้าตั้ง3 เมตรกว่า ไม่เห็นผมไม่เห็นเขาเรียนผู้เดียวสักคนเนี่ย
อยากลองอยากลองบ่เคยหาว หาวคักหาวแน่
ไปเร็วตาหมอ
ต้นไม้ต้นไม้
โอ้ย
เอาถอยมาอีกก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันลงต้นไม้ เอาถอยมาก่อน ต้นไม้สองต้น ยังลำใหญ่ยังเอาลงเนี่ย
โอ้ มาถือไหม ถือมาวะซอย
ว่ามันลงเลย
ปล่อยมันลงบ่ได้มันเสียวต้นไม้
ว่าจะแก้อะไรพัง้
เอ ย
โอ้ยโอ้ย บ่ไกลบ่ไกล ยานมันลง ว้าหางยังไกล โคตรห่างเลย
อีก เฮ้ยมันหักเลยทีนั้นน่ะ
อุ้ย
หักว่าสองไปเบิ่งเนาะ
พอลุ้นกันเถอะ บ่ฮักบ่ฮัก
หักว่า
บ่ฮักบ่ฮัก
หักวะหักวะ แก้เสือกเลยแก้เสือก แก้เสือกเลย
หลังจากไปแต่งหัวแต่งแอกมาเรียบร้อยก็มาปล่อยไม้อีกรอบนะครับ
นี่ครับ คนส่งว่าว 3.6 เมตร ว่าวแอกยักษ์บุรีรัมย์ คนแรกของหมู่บ้านหรือของอำเภอวะทำใหญ่ขนาดนี้ฮะ ของอำเภอเนาะมีใครใหญ่กว่านี้ไหม ใคร
ว่าลงแดง
นี่ 3.6 นะ
เพราะทำพี่หมึกทำว่า4 เมตร
4 เมตร
ว่าวแอกยักษ์นะคะขึ้นเถอะแม่
ขึ้นเสย
ขึ้นเถอะแม่ แล่นแม่ เออเป็นวงกลมเฮ้ยโคตรสวยอ่ะพี่เนี่ย เฮ้ยเลข8หรือเปล่าวะ แล่นเถอะแม่ อย่าเด้ออย่าเด้อขวัญเอ้ย
หลังจากแต่งหัวอีกรอบนะครับก็ขึ้นสูงเลยครับบัดนี้
มาในสองมีกับยิงเอื้อยดาวด้วย
ไหวปะ
อย่าพูด
ไม่ปล่อยเด้อ ปล่อยต้องจัดเด้อ เขาเป่า เอาจะไปไหน เดี๋ยวไม่ แบบนี้ครับ จับพูดจับไปนี่ มือขวานี่จับ ไม่จับไก่เชือก สูงเลยนะ
เซียนเตยนอนดึงนะครับเรื่องนี้ <laughs>
ทำไมเสียงใหญ่
เอา
ถ้าตรงนั้นมันมีคลองเหรอตรงเก้าอี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดาษวาวลงเลยนี่
มีไหมวะ
เอาดึงมา
ว่ามีเนาะ
ดึงขึ้นมา
มี นี่เจ้าเดินไป กว่ามี ได้ไหม ได้
เหลือหลายป่ะเสียก โอ้
80 ล้านใจ
80 ล้านใจ
ดาวอังคารปล่อยติดลมหักไปเลย ถ้าพวกมึงสองตัวปล่อยกูปล่อยคุเลยนี่ ลูดมือกูตายเลยนี่
เฮ้ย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 
เยี่ยมฟรี
ไปเร็ว
เอาแอกยักษ์ลงอยากนอน
ยมึงสื่อสารใจ
เขาเหลือใจว่าวมองอ่ะเมื่อกี้ใช่ไหม
จับเขาได้ไหม จับเขาได้ไหม
ให้ดึงหาลง งูเจ้า โดนคุบเล่น
มึงระวังโดนมันสับหัวนะตัง
เฮ้ยระวังเด้อมันอันตรายเด้อ
อะไรบื้นให้ป่ะ
เฮ้ยทันมึงอย่าพันเชือก
เฮ้
บักตังเลยสะดุดก้อนหินลง
เฮ้ยถ่ายมันหน่อยถ่ายมันหน่อย
วิ่งล้มนี่ครับสะดุดขี้หมาล้มครับ บ้าโตหมู่บ้านแหละพี่เอิญ
โอ้ตักเอ้ย กูก็สิตรวจสอบแล้วเนี่ย
โอ้ท้องหยุดคลิปเลยเด้อ
โอเค เดี๋ยวให้ยางพันไปน้ำเด้อบัดนี้ เลย ทีมงานว่าวแอกยักษ์บ้านคำใหญ่ครับมาแล้ว
เล็กหน่อยข้างหลังเอาคนเดียวปิวได้นั่นน่ะ
เตรียมสอง
บักเสือฝ่า